มาปิดท้ายกันที่ทองคำครับ ทองคำวันนี้ระบบคำนวณแนวรับแนวต้านประจำวันมาให้ใหม่ครับ Average Point อยู่ที่ 1816.12 มีแนวต้านอยู่ที่ 1824 1833 และ 1842 ตามลำดับนะครับ ส่วนแนวรับอยู่ที่ 1807 1798 และ 1790 ตามลำดับเช่นเดียวกัน ตัวแม่น้ำยังคงตัดลงอยู่ใต้เส้นเหลืองนะครับ ตัว trend line ตีลงนะฮะ แต่เขาวิ่งเป็นลักษณะ sideway อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมประมาณนี้ครับ รอเลือกทางครับ แล้วเป็นการรอเลือกทางที่เรียกว่าอยู่บริเวณ average point ด้วยนะฮะ ก็เป็นจุดวัดใจกันอีกแล้วนะครับ ถ้ายืนเหนือ average point ได้มีโอกาสขึ้นไปถึงเส้นเหลืองนะครับ หรือน่าจะเป็นแนวประมาณ resistance 2 ตรงนี้นะครับ รอ 1833 sideway ดักเล่นสั้นๆไปครับ buy แนวรับนะ ถึงแนวต้านก็เก็บกำไรก่อนก็ได้ครับแล้วอาจจะดัก sell ลงมา แต่ถ้าเบรกขึ้นไปได้ก็มีโอกาสขึ้นต่อครับ Stop loss ฝั่ง buy ถ้าหากว่าหลุดลงมาใต้แม่น้ำครับ สั้นๆประมาณ 400 จุดนะ หรือถ้าจะสู้ต่อ ถ้าหลุด support 1ต้องระวังนะครับ 1,000 จุดเอาที่หลุดแม่น้ำก่อนนะครับ 1812 ฝั่ง buy นะครับ SL ที่ 1812 นะ ถ้าหลุดลง แต่ถ้าหากว่าหลุดลงมาใต้ average point นะครับ ถ้าใครสาย sell นะ ใครชอบ sell ถ้าหลุดลงมาก็ เดี๋ยวรอดูที่แม่น้ำอีกทีนึงครับ ว่าสามารถหลุดแม่น้ำลงมาได้ไหม ถ้าหลุดลงมาใต้แม่น้ำมีโอกาสลงมาตามขอบเทรนนะครับ อันนี้นะฮะ อันนี้คือราคาปัจจุบันที่อยู่เหนือ average point นะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นมองเป็นลักษณะของการขึ้นนะครับ แต่ถ้าเขาหลุดลงมาใต้แม่น้ำมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ อาจจะเซลตามจังหวะที่หลุดแม่น้ำก็ได้ หรือถ้าหลุดลงมาใต้ average point เนี่ยครับ ก็เป็นราคาเฉลี่ยของ เมื่อวานนะฮะที่ระบบคำนวณให้นะครับ โดยปกติแล้วถ้าเปิดมาต่ำกว่า average point มีโอกาสลงต่อ แต่ว่าช่วงนี้ก็มีการคาบเกี่ยวอยู่ average point นะครับ ก็ต้องรอเลือกกินนะครับว่าเขา จะไปทางไหนแน่ ตลาดจะมองยังไงแน่นะครับ หากเข้า sell เมื่อหลุดแม่น้ำนะฮะหากเข้า sell เมื่อหลุดลงมาใต้แม่น้ำเนี่ยนะครับ เราก็ใช้การข้ามฝั่งแม่น้ำเป็นจุด stop loss ฝั่ง sell ครับ ประมาณ 800 จุด ขยับนิดนึงแล้วกัน 1822 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตามแผนนะครับ แผนแรกคือมองทางขึ้นก่อน มองทางขึ้นก่อนนะครับ ให้น้ำหนักทางขึ้นมากกว่า นะ ถามว่าทำไมถึงให้น้ำหนักทางขึ้น เพราะว่า เขามีการแจ้งเตือนมาแล้ว ถ้าใครที่ใช้ระบบอินดี้มาสักระยะหนึ่งนะครับ จะทราบว่า ถ้าเกิดว่ามีการทะลุแม่น้ำขึ้นไปได้เนี่ยเหมือนเป็นการเตือนแล้วว่า แนวโน้มอาจจะเริ่ม ไม่ค่อยชัดเจนแล้วนะครับ อาจจะมีการกลับทางหรือไม่ ก็ต้องคอยติดตามกัน <coughs> ต่อไปครับ <coughs> เบื้องต้นทองคำมองได้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ พบกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ